ตอนเข้ามาทำอินดีมก็เลยมีเป้าหมายข้อแรกเลยคือปลดหนี้ และเป้าหมายข้อที่สองครับ
อืม ครับ
มีรายได้รวมกันจากอินดีม
ครับ
เดือนละ สามหมื่น บาท พอเริ่มต้นทำอินดีมจากความฝันแบบนี้โดยที่มีทีมผู้บริหารเขาเข้าใจเข้าใจในสิ่งที่พวกเราต้องการจริงๆ
ครับ อืม ครับ
บริษัทอินดีมตั้งขึ้นมาด้วยทัศนคติที่อยากจะปลดหนี้ให้กับพี่น้องชาวไทย มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับ
ครับพี่
เราเข้ามาด้วยฝันที่เล็กก็จริง
ครับ
แต่ว่าด้วยระบบของอินดีมด้วยวิธีการคิดแนวทางแผนงานแล้วก็ฝีมือนะฝีมือของทีมผู้บริหารเนี่ยดันไปทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นสำหรับคนที่ลงมือทำจริงๆจังๆ
ครับ
แล้วคุณเจมส์เชื่อไหม
ครับมาก
ผมมีรายได้จากอินดีมเดือนละหนึ่งล้านบาท
สุด
มาวันนี้ครับ
ครับ
ความฝันเริ่มต้นของผมผมทำสำเร็จไปเรียบร้อยละ
ครับพี่
ผมปลดหนี้ ผมมีหนี้อยู่สี่ล้าน
อืม
ปีแรกของอินดีมผมปลดหนี้จนหมด เงินที่อินดีมให้มาฮะ
พี่ ครับ
คือ เขาให้มาเยอะมากตามระบบแผนการตลาดตาม
ครับ
ตามที่เราทำได้ตามแผนการตลาดที่เขายื่นสคบไว้เนี่ยเขาจ่ายจริงเว้ยผมยืนยันเลยว่าจ่ายจริง
ครับ อืม ครับ
เป้าหมาย สามหมื่น บาทต่อเดือน
อ่ายังไงต่อครับ
ครับ มันกลายเป็นเดือนละแสน
อืม
กลายเป็นเดือนละสองแสนเดือนละสามแสนกลายเป็นอาทิตย์ละแสน
ครับ อืม
เอ่ออาทิตย์ละแสนห้าอาทิตย์ละสองแสนกลายเป็นเดือนละหนึ่งล้าน
ครับ อืม
เคยช่วงพีคๆก่อนโควิดจะเข้า
ครับ
เดือนละสองล้านกว่าบาท
อืม
เอานึกภาพตัวเอง
ครับ
จินตนาการดูถ้าเกิดว่า พี่ๆน้องๆมีรายได้จากอินดีมเข้าเดือนละล้านเดียวก็พอ
ครับ อืม
ไม่ต้องเดือนละสองล้านหรอกเดือนละล้านเดียว ชีวิตจะเป็นยังไงวะผมกล้าที่จะบอกว่าอินดีมอ่ะช่วยทุกคนได้ขอแค่อย่างเดียวคือตัวเราจะต้องมุ่งมั่นจริงๆทำจริงๆ เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นงานงานหนึ่งแหละถ้าเกิดวันนี้
อืมอืม
ตัวเองเดือดร้อนกับ งานประจำตัวเองเดือดร้อนกับโรงงานตัวเองเดือดร้อนกับ
ครับ
การเป็นเจ้าของกิจการแล้วโควิดมันทำร้ายเรา
อืมอืม
ผมว่าอินดีมช่วยได้นะ
ครับ
อืม เพราะว่าโควิดเข้ามาสองปี
ช่วยได้เลยครับ อ่าใช่
ผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
แบบที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยมาสองปี
อืม
แต่ผมยังมีรายได้เดือนละล้านนะฮะ
อืม เรียกได้ว่า
นั่นนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะแบบ มันเป็นจุดที่เราเลือกอะ
อืมอืมใช่ใช่
เราเลือกที่จะทำงานนี้
ใช่
ทุกวันนี้ไม่ว่าผมจะทำหรือไม่ทำเงินมันก็เข้า
อืม
ปลายทางของพวกเราเหมือนกันครับ
อืม
ดูตัวอย่างของรุ่นพี่ในธุรกิจ คือ ถ้าคนอย่างผมที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยมันยังสำเร็จได้นะพี่ก็สำเร็จได้
ครับพี่
พี่แค่ต้องเอาจริงเอาจังแบบผมเท่านั้นเอง
อืมมัน
อืม
อยู่ที่ความตั้งใจของแต่ละคนถ้าเราตั้งใจสำเร็จแน่นอน
อยู่ที่ความตั้งใจครับ ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับว่าพี่จบอะไรมาพี่อยากรู้ไหมผมจบอะไรมา เออผมจบบริหารธุรกิจหรือเปล่าไม่นะ
อืม
ผมเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งที่วุฒิการศึกษาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมสามครับกศน
อืม
เนี่ยไอ้ที่นั่งคุยกับพี่อยู่ตอนนี้ที่บอกว่ามีรายได้เดือนละล้านอ่ะ มันเรียนจบมสามกศน
อืม
แค่นั้นเอง
ธุรกิจนี้นี่คือไม่ได้
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าตอนนี้พี่พี่ทำธุรกิจอะไรเพราะตอนผมมาทำอินดีมผมตกงาน ผมเลือกทำอินดีมเนี่ยแหละโคตรโชคดีของผมเลยนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า พี่มีฐานการศึกษาอยู่ตรงไหนก็ตามพี่มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือหรือ ฐานเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ตามหรือพี่จะเป็นคนที่สังคมไม่ยอมรับเลยก็ตาม อย่างเดียวที่อยากให้ใครมา มาลบมันทิ้งได้คือเป้าหมายในชีวิตของตัวเองครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับพี่
อยากปลดหนี้ปลดแม่งให้ได้ทำอินดีมปลดแม่งให้ได้อยากได้เดือนละสามหมื่นทำอินดีมทำให้ได้เดือนละสามหมื่นจบครับ
อืม
เอาแค่นั้นพอ
เยี่ยมมากครับ
ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่ตัดสินใจเข้ามาในธุรกิจอินดีมนะครับ
ครับ
ในอินดีมเนี่ยเป็นปีทองเลยเพราะว่าผู้บริหารมองเห็น ช่องทางที่จะทำให้เงินเป็น
ครับ
Passive Income เข้ามาหาสมาชิกได้
อืม
ด้วยการเปิด Indeem Holding
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฮะผมอยากจะให้เราลองพิจารณาเรื่องของ แอล พี เอฟ ให้ให้เราพิจารณาดูว่าการได้เข้าไปถือ หุ้นที่เขาแจกให้เรากับ Indeem Holding เนี่ย
อืม ครับ
จะทำให้ปลายทางของชีวิตเราในอนาคตมันเปลี่ยนไปได้มากน้อยขนาดไหน